7 8 9เท่าไหร่เนี่ย
19 แผง
10 11
ขนมแผงสินค้าขายดีต้องเป็นถั่วลิสง ฮ่าฮ่า
เป็นพรีเซนเตอร์ถั่วลิสง เอาไหม
ช้างสอง
เอาได้เลยนะเขาคั่วมาใหม่ๆ เดี๋ยวเอาของให้ก่อน เอามานับก่อนพ่อค้า
ขายดิบขายดี
ครับ
นับดิกี่ถุงเกินค่ะบอกให้ด้วย
สินค้าขายดีต้องเป็นถั่วอยู่แล้ว
มาเร็ว
อ๋อ ถั่ว4 แผง 160 บาทครับ ข้าวโพดทอดไม่เอาหรอกข้าวโพดทอด ขอบคุณครับ เจ้านี้เจอที่ร้านค้า ซื้อเอาไปขายเหมือนกัน ให้ผมเข้าไปส่งที่ร้านไหมเล่า
ไม่ต้องละค่ะ
ขอบคุณครับ
ช้างสอง
ค่ะ
คิดจะขายขนมแผงต้องขายถั่วเป็นหลัก อันนี้ข้าวโพด รู้จักไหมครับข้าวโพดทอด สินค้าขายดี
รีวิวรีวิว
ร้านนี้ซื้อแต่ถั่วเพราะว่าเป็นร้านขายเหล้าเน้นขายเหล้ากับแก้ม 3 4 5 6 7 8 9ถั่วลิสง9 แผง ถั่วเปื่อย 1 2 3 4 5 9 กับ 5 เป็น 14 15 16 17 18ร้านนี้เน้นถั่ว เน้นกับแก้มอย่างเดียว ถั่วของเราทอดเองเป็นถั่วใหม่ลูกค้ากล้าซื้อ ซื้อที8 แผง 9 แผง ไม่เป็นอะไร ถ้าเราซื้อถั่วทอดแล้วมันจะอยู่ไม่ทน ต้องทอดเอง ท่านใดคิดขายขนมแผงต้องทอดถั่วเอง
เน้นถั่วจ้ะค่ะ เน้นถั่ว
<laughs> เน้นถั่วอย่างเดียวร้านนี้เน้นกับแก้ม
ถั่วขายดี ถั่วเขาอร่อย ใหม่ๆทอดใหม่ๆ
เจ้านี้เน้นกับแก้มอย่างเดียวไม่เน้นอย่างอื่นบวยเบยไม่เอามะขามไม่เอาเอาแต่ถั่ว
เน้นถั่วเน้นถั่ว
มั่นใจถั่วสหภูเพราะว่าทอดเอง
ทอดเองใหม่ๆ
ถึงจะซื้อถั่วแต่ก็มีข้าวโพดทอด ข้าวโพดทอดหลงมาแผงหนึ่ง คนจังหวัดอื่นไม่รู้จักข้าวโพดทอด แนะนำครับซื้อไปขายได้เลยข้าวโพดทอดมีที่ลพบุรีที่เดียว นี่ครับหน้าตาของข้าวโพดทอด ผงเหล้าชอบ กินเล่นก็เพลิน ขนมปังปี๊บก็ต้องขาไก่นะครับเพราะว่าขาไก่ขายได้ ถ้าคิดจะทำขนมแผง ไปดูร้านขนมปังปี๊บเอาขาไก่มากรอกได้เลย เรียบร้อยครับร้านนี้ขอบคุณครับร้านพี่แหม่ม